สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้าทาง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็นำแนวทางลาวพัฒนาเนาะจากของวันที่ 20 เดือน 10 2564 มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าแต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าแนวทางกะมีเขาไม่รุดปะปนกันไปเนาะ แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่มาให้การรับชมเนาะจ้าบอกว่า FC ใหม่ FC เก่าเนาะก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้าสำหรับ FC ใหม่ที่เขามาแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะจ้า เฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่ 18เนาะจ้าลาวพัฒนาเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 18 เดือน 10 2564 ผลที่ออก 108866เนาะจ้ะ6ตัวเนาะ2ตัวบน 66 2 ตัวล่างมี 10 กับ 88 3 ตัว 866 4 ตัว 8866เนาะจ้ะมีแต่เลขเบิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแนวทางที่แอดให้เนาะเบิ่งว่าเข้าตัวใดเนาะจ้ะ66 66นี่แอดให้ชุดกันเบิ่นเนาะจ้ะมีแต่11 00 33 55เนาะ66ก็บ่มีเนาะจ้ะน่าเสียดายเนาะจ้ะหลุดไปเนาะจ้ะส่วน88 88ก็มาเบิ่นอีกเนาะจ้ะ88ล่างเนาะแอดก็ให้แต่11 00 33 55 88ก็บ่มีอีกเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะจ้ะส่วน10เนาะ10เข้าตัวเจาะเนาะตัวเจาะตัวเน้นเนาะจ้ะแอดจับมาได้01เนาะเข้าตัวกลับเนาะจ้า0110ส่วนเลขกำลังวันเนาะจ้ะเลขกำลังวันกับเข้า0เนาะจ้ะเข้า0เข้า1เข้า6เนาะเลขกำลังวันแอดก็คัดมาเป็นตัวเด่นเนาะจ้ะเข้า3ตัวเนาะจ้ะมี0มี1มี6เนาะแต่แอดนำสามเนาะจ้ะให้วิ่งรูด3กับบ่มีเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็รูดไปเนาะถ้าพี่น้องท่านใดนำ0นำ1นำ6มารูดกับเขาเนาะจ้ะก็จะเข้า6 6เนาะกับ10ก็ส่วนชุดกันเฮานี่ก็มีกันเบิ้ลเนาะแอดให้กันเบิ้ลเนาะจ้ะก็บ่เข้าเนาะจ้ะน่าเสียดายมากๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าส่วน3ตัวเนาะ866 866แอดให้ก็บ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะ 4ตัว 8 8 6 6กับบ่มีเนาะจ้ะกะหลุดสรุปก็เข้า10ได้01เนาะจ้ะเนาะ ก็ยินดีนำพี่น้องเนาะจ้ะที่นำแนวทางของลาวพัฒนาเนาะวันที่18ไปเป็นแนวทางก็มีโชคมีลาภเนาะจ้ะได้ลางเนาะจ้ะลาง10แต่ได้เป็นตัวกลับตัวเน้นเนาะจ้ะ ก็เข้าอยู่เนาะจ้ะสรุปคลิปนี้ก็เข้า01เนาะได้ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะ เอาก็มาตามต่อรุ่นต่อจ้าแนวทางมาเบิ่นคักมาเบิ่นแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนาวันที่20เนาะจ้ะ ตัวเด่นเนาะตัวเด่นที่แอดให้ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบก็วิเคราะห์เอาเนาะจ้ะพิจารณาเอาถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยเอาไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ4 7 8 5 1 0เนาะตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นนี่ก็แอดก็คัดมาจากเลขกำลังวันแล้วก็ คิดคำนวณขึ้นมาได้เนาะจ้ะเลขที่คิดคำนวณขึ้นมาได้จะมี4เนาะจ้ะจะได้เลข4เนาะได้เลข4มาตัวเดียวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะนอกนั้นแอดก็คัดเลขกำลังวันมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเนาะมาจับ คู่จับวินได้หนีได้เนาะจ้ะส่วนวิ่งรูดแอดก็จะให้เป็นวิ่งรูด4เนาะวิ่งรูด4ตัวที่แอดจะคิดคำนวณขึ้นมาได้เนาะจ้ะมาเบิ่งว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แอดก็บ่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเฮาก็บ่สามารถรู้ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นการคิดคำนวณอาจจะเข้าบางหลุดบางปะปนกันไปแล้วเนาะจ้า เอาก็มาจับวินกันเลยเนาะจ้าจับในนี้ได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้าหรือว่ามีตัวเลขในใจอยู่แล้วเฮาก็มาจับใส่ตัวเด่นที่แอดให้ได้เลยเนาะแต่แอดก็จะจับอยู่ในตารางนี่แล้วเนาะจ้า40 48 41 45 78 75 71 74แอดก็จับมาให้8คู่นะจ๊ะจับมาให้8คู่ ถ้ามัก85 81 80ยังจะก็ลองจับเองได้เนาะจ้ะลองจับเบิ่งใหม่ได้เนาะเพราะว่าแอดมัก4กับ7เนาะแอดก็ รูด4ได้40 48 41 45เนาะก็78 75 71 74เนาะจ้ะส่วนชุดกันเนาะชุดกันในรอบนี้แอดก็จะให้กันเบิ่นอีกเนาะจ้ะ44 55 รอบก่อนมา66เนาะจ้ะรอบนี้อาจจะกลับหัวก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าอาจจะเป็น99ก็ได้เนาะ44 55 99 11เนาะ ส่วน3ตัว845 475 741ส่วน4ตัว0 8 4 5 5 4 7 5 0 7 4 1ส่วนตัวที่แอดเน้นเนาะอันนี้คือความชอบส่วนตัวนะจ๊ะ2ตัว2ตัวนี้แอดมาก40เนาะ40 45 75 74ส่วนเบิ้ลชุดกันเบิ้ลนี่แอดมาก44เนาะจ้ะ44เนาะ ส่วน475 3ตัว5475เนาะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้ะของวันที่20เนาะ20 เดือน 10 2564ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะมี3ตัว4ตัว2ตัวเนาะบนล่างก็อย่าลืมไปกลับเนาะจ้ะ2ตัว ถ้ามักถ้าชอบแนวทาง2ตัวก็ต้องไปกลับทุกครั้งเนาะจ้ะตัวที่แอดเน้นให้ก็จะมี40 75 45 74เนาะส่วนชุดการแอดมัก44เนาะจ้ะ3ตัว3ตัวมี475 4ตัว5475เนาะจ้ะมักชอบ ชุด3ตัว4ตัว2ตัวก็แคปไว้จดไว้ได้เลยเนาะแอดให้วิ่งรูด4เนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบเนาะก็เบิ่งเป็นเลข8 5 7 1 0ก็ได้เนาะจะนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะถ้าพี่น้องท่านใดสายรูดสายวิ่งเนาะจ้ะก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้า ส่วนตัวเด่นที่แอดให้เนาะก็จะมี4มี8มี5มี7มี1มี0เนาะจ้ะสามารถจับคู่เองได้เลยเนาะจ้ะจับคู่3ตัว4ตัวจับไม่ได้เลยเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับออกมาให้เนาะจ้ะ วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเลยเด้อเนาะจ้า ก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปเนาะแอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเนาะรวยๆปังๆ ไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้า สวัสดีค่ะ